สวัสดีครับ
รบกวนแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับกับผมบรรจงอ่อนน้ำคำมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
ค่ะ ไม่ทราบอบรมรุ่นไหนคะ
อบรมรุ่นสาม
รุ่นที่สามเลยใช่ไหมคะพี่
นะรุ่นสามครับรุ่นสาม
เอ่อเป็นคนบุรีรัมย์แล้วก็อบรมรุ่นสามปกตินี่ทำไมถึงไม่ได้อบรมที่โคราชคะ
เออพอดี มีคนติดต่อผมผมรู้จักสภาประชาชนสี่ภาคอยู่ที่ศูนย์เพชรบุรีอยู่โคราชผมไม่เคยรู้มาก่อน
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพิ่งมารู้ที่นี่ก็เลยสมัครที่นี่
ค่ะ แล้วจนถึงตอนนั้นแล้วก็จนถึงวันนี้เนี่ยไม่ทราบว่าพี่ มีระยะเวลานานแค่ไหนแล้วคะที่อยู่กับสภาประชาชนสี่ภาค
หนึ่งปีเต็มที่เข้ามาอยู่ในศูนย์เพชรบุรีตรงนี้ครับ
แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่แบบยังคงอยู่แล้วก็ยืนหยัดอยู่ที่นี่คะ
แรงบันดาลใจก็คือหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของภาวะหนี้สินนี้ ก็ประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นที่สองก็คือเกี่ยวกับเรื่องของอ่า กิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการขับเคลื่อนตามพระราชนิทานศาสตร์พระราชาอันนี้อันนี้เราเราเห็นว่าองค์กรนี้เขา
ค่ะ
มาทางนโยบายทางนี้เราก็เลยสนใจที่จะทำตามครับผม
ค่ะ แล้วพี่คิดว่าทฤษฎีคำว่าพอเพียงในมุมมองของพี่เนี่ยกับคำว่าสภาประชาชนสี่ภาคเนี่ยในมุมมองของพี่เนี่ยสามารถที่จะเดินด้วยกันไปได้ไกลหรือว่ายังไงคะในมุมมอง
คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมครับกับองค์กรนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกองค์กรนี้เขามีนโยบายเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นนโยบายหลัก
ค่ะ
ซึ่งเป้าหมายเขามีอีกทางหนึ่งเป้าหมายคือเรื่องของภาวะหนี้สินของภาคประชาชนนะฮะแล้วก็ที่ดินทำกิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีกองทุนฟื้นฟูอาชีพแต่ที่เขาทิ้งไม่ได้คือนโยบายเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงผมว่ามันเป็นอะไรที่ ผู้บริหารระดับสูงคือท่านพ่อประภาสโงกสูงเนินเขาเขาคิดไกลคิดลึกเพราะว่าการแก้ปัญหาทางหนี้สินเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
ค่ะ
แต่ต้นเหตุจริงๆเนี่ยก็คือการแก้ปัญหาเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะคือ ถึงแม้ว่า พอคุณเข้าใจหลักการแล้วเนี่ยนะคุณสามารถแก้ปัญหาชีวิตเรื่องของภาวะหนี้สินเนี่ยได้อย่างแน่นอนอันนี้ผมผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ แล้วในมุมมองของพี่พ่อประภาสได้มีความสำคัญอะไรกับ สภาประชาชนสี่ภาคบ้างคะ
ผมมองว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญอย่างยิ่งในยุคนี้นะในยุคของวิกฤตต่างๆ
ค่ะ
เพราะว่าผู้นำ ผมไม่ว่าเป็นผู้นำของของประเทศไม่ใช่นะคำว่าผู้นำมวลชนเนี่ยซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องของอาจจะเป็นนายกหรือเป็นคณะรัฐมนตรีอะไรก็ตามแต่ด้วยเป็นผู้นำที่มีจิตวิญญาณที่จะช่วยเหลือพี่น้องภาคประชาชนให้ หมดทุกข์ แล้วก็แก้ปัญหาให้ถูกจุดเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ท่านคิดได้อย่างไรซึ่งท่านไม่มีตำแหน่งในทางการเมือง
ค่ะ
เพียงแค่ประชาชนธรรมดาอันนี้เราทึ่งตรงนี้มากกว่าครับ
อยากฝากอยากฝากอะไรถึงท่านคะ
อยากฝากถึงท่านว่า <coughs> ขอให้อยู่นานๆเพราะว่าบุคลากรอย่างเงี้ยผมผมไม่การันตีว่าใครจะมาแทนท่านได้ในในใน
ค่ะ
ในสถานการณ์อย่างนี้ผมไม่ได้คือถ้าถ้าท่านมาอยู่สักคนหนึ่งเนี่ย ผมมองว่าหาคนตัวแทนนี่ยาก
ค่ะ
เพราะเราเพราะว่าท่านพิสูจน์เรื่องของ ประวัติศาสตร์เรื่องของอดีตที่ผ่านมาผลงานของท่านเนี่ยให้เห็นแล้วว่าท่านทำด้วย เขาเรียกอะไร จิต สาธารณ เรื่องของจิตอาสาจริงๆเรื่องของเพื่อภาคประชาชนจริงๆซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับยศกับตำแหน่งว่าฉันต้องเป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ทางด้านการเมืองหรือทางทางภาครัฐท่านทำเพื่อประชาชนมาอย่างที่เห็นเรื่องของมวลชนต่างๆอันนี้ผมก็ฝากอย่างไปถึงพ่อประภาสว่าให้อยู่กับพี่น้องนานๆอย่าป่วยอย่าล้มหายตายจากกันไปให้อยู่อายุมั่นขวัญยืนเพื่อพี่น้องภาคประชาชนต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะเราอยากฝากอะไรถึงพี่น้องทางบ้านค่ะอันนี้เป็นคำถามสุดท้ายค่ะ
ก็ฝากถึงพี่น้องทางบ้านที่อาจจะยังไม่รู้จักองค์กร สภาประชาชนสี่ภาคผมก็ฝากพี่น้องถึงบ้านทางบ้านว่า อา องค์กรนี้เป็นองค์กรที่ ช่วยเหลือภาคประชาชนอย่างที่แท้จริงนะฮะพี่น้องภาคประชาชน ทุกท่านสามารถเข้ามาร่วมด้วยมาร่วมทำดำเนินกิจกรรมต่างๆอย่างที่หลักๆก็คือเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงผมว่าเป็นเป็นอะไรที่
ค่ะ
อ่าเป็นศาสตร์ของพระราชาที่ศาสตร์ที่ช่วยมวลมนุษยชาติไม่ใช่ศาสตร์ช่วยเฉพาะกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่ง เอาพี่น้องต่างๆทุกหมู่เหล่ามาช่วยกันผลักดันเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้ด้วยครับผมก็ฝากพี่น้องทุกท่านเลยครับ
วันนี้ขอบพระคุณพี่มากนะคะสำหรับแนวคิดแล้วก็
ครับผม
แรงบันดาลใจสำหรับใครอีกหลายๆท่านนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ